มาดูการรายงานตัวเลข จีดีพี ของประเทศสิงคโปร์ไตรมาสล่าสุดนะครับปรากฏว่าขยายตัวได้เกินกว่าที่คาดหมายไว้เล็กน้อยนะครับประมาณร้อยละ 3.7 แต่ว่าจากผลพวงของภาวะสงครามที่เกิดขึ้นมานะครับทำให้ตอนนี้แนวโน้มการเติบโตทั้งปีจากการประมาณการไว้มีโอกาสนะครับที่การเติบโตทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์จะขยายตัวที่กรอบต่ำสุดครับ การรายงานตัวเลขเศรษฐกิจจริงที่เกิดขึ้นมาณขณะนี้นะครับโดยกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของสิงคโปร์เขาก็เปิดเผยว่า จีดีพี ในไตรมาสแรกปีนี้มีการเติบโตที่ร้อยละ 3.7 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนครับสูงกว่าที่ประมาณการไว้ที่ร้อยละ 3.4 เล็กน้อย ข้อมูลอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่กันมาล่าสุดก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเศรษฐกิจของสิงคโปร์ขยายตัวช้าลงในช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าที่ขยายตัวได้ร้อยละ 6.1 ครับ ส่วนเมื่อเทียบรายไตรมาสนะครับ จีดีพี ขยายตัวได้ร้อยละ 0.7 มากกว่าที่ประเมินไว้ก่อนหน้าที่ร้อยละ 0.4 แต่ก็น้อยกว่าเมื่อเทียบกับรายไตรมาสที่แล้วนะครับที่โตได้ร้อยละ 2.3 การเติบโตในช่วงไตรมาสแรกนะครับได้รับแรงหนุนจากภาคการผลิตการเงินและก็การประกันภัยรวมถึงธุรกิจบริการเฉพาะกิจ นอกจากนี้กระทรวงยังคงคาดการณ์นะครับการเติบโตตลอดทั้งปีนี้น่าจะโตได้ร้อยละ 3-5 ครับแต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ จีดีพี จะขยายตัวในช่วงที่ต่ำสุดของกรอบคาดการณ์นั่นก็คือร้อยละ 3 เนื่องจากความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอกรวมถึงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆจาก TNN ช่อง 16 ครับ